พูดสิยินพูดสิอุ้ยแรงอยู่นะบอลระดนบอกว่าอันยองอันยองมีกระบาแกเหมือนมีคนแอบดูฉันอะ รการฉั้นจะบอกเลยให้วันนี้ยินอะไม่อยากเมาเลยอะ <c oughs> คิดถึงพี่พร้อมตอนนี้พี่พร้อมกำลังนี่เดี๋ยวเราไปดูเพศสี่กันตอนนี้เพศสี่นะฮะนี่เพศสี่ นี่ฮะเขากำลังเซตติ้งัสดีจ้าัสดีทุกคนนี่คือเพคนเข้ามาดูไลฟ์เยอะกว่ของผมเองสวัสดีฮบสวัสดีฮบคืออะไรอะสวัสดีฮะคือสวัสดีที่ไม่ได้แบกอ๋ออุ้ยคุณมอแอบดูเหรอไม่ได้คุณมอ ว่่าจดดูไไม้ทุกคนทุกคนครับตอนนี้ผมซื้อนี่ตอนเนี้ยนะทวีเขากำลังเป็นประเด็นนะรู้ปะเรื่องเสื้อมิกกี้อ่ะคุณใส่ชื่อเขานะเขาชื่อมิกกี้นะอันนี้ก็ใส่มิกกี้เมาส์ใช่หรอไม่ใช่วอรมัวร์อะไรอันเนี้ยเป็นดิสนีย์แลนด์เคยไปปะไม่เคยยูนิเวอร์แซลอ่ะเอาหรอที่ไปปนกันได้ไง มาบูไฮยมาบูเฮมิงกะลาบาด้วยพอมิงเปลี่ยนมากเข้ามาเมื่อกี้มิงกะลาบาชินเจ้าหมวไปหมดแล้วพร้อมอ่ะเดี๋ยวให้ดูแผ่นเกมไม่ได้ดิได้ไม่ได้เดี๋ยวเพสี่เข้าอืมพราะอกับหยินแล้วใครดูไรสดสาราบอหรออ่านี่ อันนี้เป็นเกมโดเรมอนนะทุกคนส่วนใครแบบคิดถึงไว้เด็กนี่เลยโปเกมอนไว้จับได้อ่ะพร้อมพร้อมหรือยังพร้อมแล้วที่จะถ่ายวันพุ่งนี้นะครับแต่ตอนนี้ผมกำลังพักสมอง<ห>อยู่น,นะครับอะไเลยวะอ๋อถ่ายงาน เก่งนะถ้าบอยเก่งไปหมดหน้ากองปะจริงๆเขาถ้า <Under> อ <neath before> ่านบทยังอะเอาแค่เสียงอะอ่านบทหรือยังก็ไม่รู้ก็ดูที่ผลงานเอาเองแล้วกันทุกคนเฮ้ยพุ่มไม่แห่แซะนะน่าดูรึเปี่าอ่ะเก่ง ถึงว่าอยากให้รอดูเดือพระรามว่ามีมาร์กจะแยกซีนไหมอยากให้รอดูเหนือพระรามครับผมว่าอ่ะอย <laughs> ่าไ่ต้องตะครัา <laughs> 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 มีคนเบมนมา,า,นะาบอกโปะนะโปะนาเขาแบบนี้ <laughs> so today no RV a t t l e n o t t o d a y หลุดแกงปอกอันแกงสี่ข้างทะลอกแล้วคะ่ะแกมีคอนเมนต์มาอย่างเงี้ยสี่ข้างทะลอกแล้วเอาลูกอะไรดีอ่ะทุกคนมาดูนี่เลยเพิ่งซื้อเกมใหม่เ,ยเลยนี่คือ,อแบบเขาเพิ่งซื้อ PS4 มาเขากำลังเหอ่อฝากบอกคุณอนันต์ว่า เอสลูฟี่ซาโบกำลังเดินทางมาหุ้ยเขาสร้างแล้วอะยังไงเอาแล้วเอาแล้วผมไม่ได้คาดหวังเลยนะเนี่ยแต่ก็ขอขนาดเหมือนซื้อตู้ไว้แล้วนี่ไม่ได้คาดหวังนะครับแต่ตู้ที่บ้านยังว่างอยู่ผมเช็ดตู้ทุกวันเลยใช่จะได้เห็นเธอตู้ว่างมากเลยแต่แค่ตู้ยังไม่มีตัวอะไรไปยืนแค่นั้นเองเฮ้ยบ้าแต่ผมเช็ดตู้ทุกวันนะครับอะไรนะอะไรนะแต่เช็ดตู้ทุกวันนะครับลงน้ํายางงงน้ํายางเงาไว้เรียบร้อย ไว้รออะไรมาตั้งไว้รอสามตัวพี่น้องเมื่อไหร่เออพี่น้องได้เคยยินวอร์บอมแล้วตั้งไอ้ทุกเอ้ยนี่สมมติจะมีอันนี้เนี่ยพร้อมอยู่ตำหนึงเขามีคนส่งมาเมื่อไหร่วอร์บอ้ไม่กดเวลาแล้วมื่อไหรครั้งแรกเนี่ยมันต้องเสร็จค่าของคุณวีคุณวีอยู่ไหนวะคุณวีคุณวี อยู่ไหนอะ่ะหาไม่เจออะ่ะฉันหาไม่เจอ,อทุกคนของเยอะไปหมดแล้วอะ่ะของเยอะมากคิดถึงยินบอใช่ยินบอไม่อยู่วันนี้บอไปไหนอะ่ะบอเอาเสียงแล้วบอไปไหนไปนี่ครับเออ่ต่างจังหวัดบอบอไปต่างจังหวัดช่วงนี้บอไม่อยู่ เห็นยินปะยินอยู่ไหนต่างจังหวัดไงยินกลับไปกลับไปเช็ดตู้อยู่ที่บ้านอ <laughs> เอาโอเคไปแล้วเจอกันอยู่บนดาวเคาะรุ่งนี้จะไปถ่ายถ่าเคาะถ่ายอะไรกันตีข้างไม่ถูกกันเลย เอเอๆๆทุกคนไปแล้วไปย,ายมาามอ,อยเล่นๆเดี๋ยวไว้แบบเผิ่กดไลค์สดใหม่นะจ๊ะ